สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิก FC ทุกท่านนะครับ ก็มาพบกันนะครับในคลิปที่2นะครับของวันนี้ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นสูตร 2 ตัวล่างนะครับ 4 ชุดตรงนะครับ ให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านได้เป็นแนวทางกันนะครับ คำนำนะครับ คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการคิดคำนวณและวิเคราะห์สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆโปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมทุกท่านนะครับ สูตรนี้นะครับ สถิติของสูตรนะครับ ก็เดินอยู่ที่ 6 งวดนะครับ เป็นสูตรใหม่นะครับที่ นำเสนอนะครับใน งวดนี้เป็นงวดแรก มาดูสถิติของสูตรคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวผมจะ ไปคิดคำนวณนะครับ งวด ล่าสุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ งวดที่1นะครับ ผลรางวัลออก 08 นะครับ 0 มาที่หลัก 10 8 นะครับ มาที่ หลักหน่วยนะครับ งวดถัดมานะครับ ผลรางวัลนะครับออก 1 4 มาที่1หลัก 10 4 มาที่หลักหน่วยนะครับ งวดถัดมาออก 5 8 5 มาที่หลัก 10 8 มาที่หลักหน่วย งวดถัดมาออก 4 7 นะครับ 4 มาที่หลัก 10 7 มาที่หลักหน่วย งวดถัดมาออก 9 2 9 มาที่หลัก 10 2 นะครับ มาที่หลักหน่วย งวดถัดมานะครับออก 8 0 นะครับ 8 มาที่หลัก 10 0 มาที่ หลักหน่วย มาดูสูตรนะครับที่ ใช้ในการคิดคำนวณนะครับ จะคำนวณทั้งหมดนะครับ2สูตรนะครับ มาดูเส้นสีแดงนะครับจะเป็นสูตร หลักสิบนะครับสูตรที่ใช้ในการคิดคำนวณนะครับ หลักหมื่นนะครับบวกกัน2ครั้งบวกหลักพัน บวกหลักหน่วยล่าง บวกหลักร้อย3ตัวท้ายที่1จากสูตรนะครับ9บวก9บวก0บวก0บวก5ผลคำนวณเท่ากับ23ใช้หลักหน่วยนะครับคือเลข3นะครับ นำมาเป็นตัวเด่นตัวที่1 3บวกเพิ่มไป7นะครับได้10ใช้แค่หลักหน่วยคือเลข0นะครับ นำมาเป็นตัวเด่นนะครับตัวที่2นะครับ ต่อมานะครับมาดูเส้นสีเขียวนะครับจะเป็นสูตร หลักหน่วยนะครับสูตรที่ใช้ในการคิดคำนวณนะครับ หลักแสนนะครับบวกกับ หลักพันนะครับ2ครั้ง บวกหลักร้อย3ตัวหน้าที่2บวกหลักหน่วย3ตัวหน้าที่2บวก5เป็นค่าคงที่ จากสูตร5บวก0บวก0นะครับ บวก0บวก1บวก5บวก5เป็นค่าคงที่ ผลคำนวณเท่ากับ16นะครับ ก็ใช้แค่หลักหน่วยนะครับคือเลข6นำมาเป็นตัวเด่นนะครับตัวที่1 6บวกเพิ่มไป3นะครับได้9นะครับเป็นตัวเด่นนะครับตัวที่2นะครับ จากสูตร ที่ใช้ในการคิดคำนวณนะครับ ก็จะเด่นหลัก10นะครับที่3กับ0นะครับหลักหน่วยนะครับก็จะเด่นที่6กับ9ประจำงวดวันที่1นะครับเดือน3ปี66 ขออภัยนะครับหลักหน่วยนะครับบวก0แค่2ตัวนะครับ ก็จะเป็น5บวก0บวก0นะครับ บวก1บวก5บวก5เป็นค่าคงที่นะครับ ผลคำนวณนะครับก็ได้ เท่าเดิมนะครับเพราะว่า0นะครับเกินมาอีกตัวหนึ่งนะครับก็ไม่มีผลนะครับ ต่อมานะครับนำมาจับชุดนะครับก็จะได้4ชุดตรงนะครับดังนี้3 6นะครับ3 9 0 6 0 9นะครับ ก็จะได้4ชุดตรงนะครับตามสูตรที่ คำนวณให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับได้ รับชมนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่า ผลคำนวณนะครับกับผลรางวัลที่จะออกนะครับ จะออกมาตรงกันหรือเปล่านะครับก็ฝากเพื่อนที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็พบกันใหม่นะครับในคลิปถัดไปนะครับจะเป็นสูตร อะไรนะครับก็ฝากเพื่อน ติดตามแล้วก็รับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ